คือแน่นหน้าอกอยู่ที่บ้านนะครับก็เลยให้ภรรยาพามาโรงพยาบาลใกล้บ้านครับหัวใจหยุดเต้นไปพักหนึ่งต้องมีการปั๊มหัวใจก็เลยมีสัญญาณชีพขึ้นมานะครับต่อมาก็ส่งต่อที่สถาบันทรวงอกพอมาถึงนี่ก็แพทย์ก็พร้อมทุกๆด้านนะครับปรากฏว่าเส้นเลือดตีบมากก็เลยสวนหัวใจไปอาการดีขึ้นก็ไปนอนพักในห้อง CCU หลังจากนั้นมาก็มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะทางคณะแพทย์ก็เลยให้ผมใส่เครื่องช่วยชีวิตเครื่องเอ็กโมนะครับจนอาการดีขึ้นนะครับหมอก็พยายามรักษา สภาพร่างกายให้ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นเวลาประมาณ1 เดือน นะครับเพื่อที่จะได้ทำการทำบอลลูนอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมเป็นอุดตันถึง3 เส้นนะครับ
โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันก็คือมีอาการอุดตันของตัวหลอดเลือดนะครับ เราก็จะรีบทำการเปิดหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งก็จะมีได้อยู่ 2 วิธีก็คือการรักษาทางสายสวน หรือว่าเป็นการให้ยาสำหรับทางสถาบันเนี่ยเป็นสถาบันที่สามารถทำการรักษาโดยใช้วิธีสายสวนได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โดยปกติเราก็จะใส่สายเข้าไปสวนในเส้นเลือดหัวใจ แล้วก็ใส่ลวดนำแล้วก็จะทำการบอลลูนขยายเพื่อเปิดหลอดเลือดที่อุดตันนะครับ
สำหรับสถานการณ์การเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นสาเหตุอันดับต้นๆนะครับที่ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต ในปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีการบริการโดยการรักษาทางการแพทย์ฉุกเฉิน หรือการบริการ 1669 นะครับซึ่งจะรับส่งต่อผู้ป่วยจากตำแหน่งที่เกิดเหตุมาถึงโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ให้การรักษาอย่างทันท่วงที ปัจจุบันสถาบันโรคทรวงอกเองก็สามารถที่จะเปิดให้บริการการดูแลผู้ป่วยตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุดราชการนะครับ ให้การรักษาด้วยการให้ยาละลายลิ่มเลือด การผ่าตัดบายพาส หรือในผู้ป่วยที่เป็นหนักรุนแรงนะครับ อาจจะต้องใช้เครื่องพยุงหัวใจ เช่น การใส่เครื่อง intra-aortic balloon pump นะครับ หรือว่ากรณีที่ผู้ป่วยแย่กว่านั้นก็อาจจะใช้เครื่อง ECMO ในการที่จะช่วยพยุงให้ระบบไหลเวียนโลหิตของผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับมาอยู่ในสภาวะคงที่ เพื่อประคับประคองให้ผู้ป่วยฟื้นจากภาวะหัวใจล้มเหลวได้ครับ
สถาบันนะครับเป็นสถาบันที่ทันสมัย มีเครื่องไม้เครื่องมือและบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทางทุกด้าน พยาบาลและบุคลากรต่างๆก็เอาใจใส่อย่างดีนะครับอย่างเช่นผมนอนอยู่เดือนหนึ่งทางพยาบาลก็มาให้กำลังใจอยู่ทุกวันก็บอกว่าลุงอยู่ต่อนะ ก็ดีฮะมีคนให้กำลังใจอยู่ทุกวันนะครับก็เป็นเพื่อนกันอยู่ได้เป็นเดือนนะครับทางคณะแพทย์ก็ได้ใช้อุปกรณ์ให้ผมอย่างดีนะครับซึ่งไม่มีอาการแทรกซ้อนก็ขอขอบคุณทั้งคณะแพทย์และคณะพยาบาลทุกท่านนะครับ
ทางญาติทุกคนเอาใจช่วยแล้วก็ ขอร้องคุณหมอ ว่าขอให้คุณหมอทำช่วยรักษาอย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้มีปาฏิหาริย์ ซึ่งพยาบาลและคุณหมอทุกคนเอาใจใส่ ให้การรักษาเป็นอย่างดี พยาบาลก็ให้กำลังใจนะคะบอกคุณป้า ปาฏิหาริย์มันมีจริงค่ะ ก็ นี่ก็คือที่รอดชีวิตมาได้นี่ก็คือ1 ในล้านนะคะเขาพูดอย่างนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทั้ง พยาบาลทั้งคุณหมอที่ให้การรักษาคุณหมอเวรทุกท่านค่ะที่เอาใจใส่